แต่ฉัน ก็อยากจะได้แค่เธอทั้งใจ รักกันไปตรงๆคงไม่พอ เฮ้เฮ้ ฉันขอลา เฮ้ กูเนี่ยมันลดน้อยเสียง
ให้บอกว่ารัก
เพลงที่มีแค่ทำนองขาดอีกคน ขยันตบนะ
เนี่ยทำไมเมื่อกี้มึงไม่เรียกคนนี้ขึ้นมาวะเนี่ย
คนไหน
เวลาตดตัวเองปิวป่ะตัวเอง
เอายังไงให้แป้งฝุ่นมาร้องเนี่ยต้องทำยังไง
เอาแหม เน้นชื่อด้วยไอ้เหี้ย ต้องให้เหนือกว่าคนอื่นเขา
เอายังไงตุ้มเมง
ผมเอ่ยศิลปินในเมืองไทยคนไหนคุณร้องเป็นเสียงนั้น
ได้เลย
ได้จริงเปล่า
เอาเสียงใครก่อน
เสียงพี่เบิร์ดก่อน
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ้า
เฮ้ยเขาบอก
ตอนเด็กวิเอา ยังไม่จบอ่ะ
ยัง
เย่ ที่นั้น ได้เป็นนักร้องสุพรรณ
ได้เป็น
อยากไปกราบท่าน
อีกที่ใครวะ ขอพ่ออีกครั้ง อีก
เหมือนมือข้างก็
ช่วยวะเดินผ่านเนื้อบัว
ลุงป้อมเมา
ช่วยแชร์คาถา ให้แฟนและเมตตาบานี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม
เอ๊ ฮัชชา